สบายดีว่สุขุสุขคนเนาะวันนี้มาพอกับเอยูสวนมันตน้นสวนมันต้นของเอเองวันนี้ออกมาเบิงสวนเนะาะหยาดบามีโจรมาหลักเอาไปขายก่อนเนาะเพราะว่าอันทางนี้เขาเปิดสื่อเด้อเนาะอย่าโคกแนจะหน่ยนอยทุกคนเพราะว่าฝนมันตกดูดูดดนี่ยตกทุกวันทางนี่าหยากระปงเลยวันนี้จังหวัเลยออกมาเบิงเนาะโอกาสดีหยาดเขามาลักเอาไปขายก่อน มันกับซงรูปพัวไปเลย้เน้ะมันหาหกเดือนหาเดือนกัสิประมาณแลว้วสิไปกดเบิงหัวมันบ่ามันใหญ่สำเลยเด๋ยวนี้บุหรีบุหรีเบิงว่ามันมีหัวสำเลยตอนในสวงเลงเนาะงออกว่าเบิงเอ่อทางจากที่ว่าบุหรีออกว่าเบิงโดนปลามัน เบือ้องนี้ก็ให้เขาตัดหญ้าเรียบร้อยแต่ว่าก็ยังมีบอลหกอยู่หรอกฝนมันตกเลยอยู่ทางนี้มาเบื้องมัดมาเนีน่ก็ะสีประมาณเลยเนาะลุบหัวไปเลยเนาะลุบหัวยืนมือไปละแต่สิไปกวาดเบื้องหัวให้ทุกคนเบื้องบล็อคใหญ่สำเร็จจะคล้องเองก็ยังหมดทันไ้มาเบื้องมัดจะคล้องเขากันเนาะ ะกะสกกิประมาณนี้ออกมาเบิองมันมาเนี่นี่กะสิมักล่องขวดเบิองหัวมันว่ามันใหญ่สำเร็จละี๋ยวเบิองต้นกะสิประมาณนี้เนาะเบิองสิเบิองต้นที่ใหญ่เบืองหัวมันสำเร็จละมันมันกลายสายฝันปนกันเนาะขวดมันก่อนมือน,นี้บาได้เอาจุกเอาเสียมะขวดเบิองเด็ดเน,นาะบวมมันสำเร็จละโอ้อันนี้ มันตอนนี้แม่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังโอ้ก็สิประมาณนี่แหละทุกคนอ่าสิควัดเบิงคาวๆเนาะว่าสันเกมันวาําไลมันก็โอ้อยู่ด้เนาะก็มีหัวนอยหัวใหญ่นํากันเนาะกสิประมาณนี่ทุกคน <sp> ัวมันเนาะแต่ว่ามันก็สิบ่บ่น้อยดตัวนี้เบิงไปนํากันสํานี้ก็นาจะดกลาได้ๆเนาะทุกคนหัวเนาะโอ้ใหญ่เติบอยู่เด้มันก็อันนี้ก็บ่ฮู้ว่าพันอีหยังดอกเนาะนี่ เนาะหัวกระสิประมาณนี่อ่าประมาณแขนเนาะใหญ่ใหญ่เติบมันหาหกเดือนกรตัวนี้กระแบบตุนที่ว่าสมบูรณ์เนาะทุกคนอ่าให้เบิงเอามาเบิ้งหัวมันประมาณหาเดือนกว่าหรือหกเดือนนี่แหละท่านจือพิษเนี่ยกระสิประมาณนั้นหัวกระสิประมาณนี่ ฟังไ่ขึ้นก่อนบัดนี้